เรื่องย่อละคร มือปราบมหาอุตม์ ในพุทธศักราช 2508 สันติ หรือกระทิง ตำรวจหนุ่มอนาคตไกลได้ติดยศขึ้นเป็นผู้กองกระทิง เวลาอยู่ในเครื่องแบบเขาคือผู้กองที่ตรงฉินไม่เคยเกรงกลัวใคร แต่เมื่อใดที่ถอดเครื่องแบบเขาคือนักเลงหัวไม้ที่ไล่ปราบผู้ร้ายแบบนอกกฎหมาย ส่วนไม้โจรเต็มตัวที่ออกปล้นระดมคนรวยเพื่อเอาเงินไปช่วยคนจนโดยใช้ชื่อว่าเสือผาด คนจนเห็นเขาเป็นพระเจ้าที่คอยช่วยเหลือ แต่เหล่าคนรวยมองเขาเป็นปีศาจ แต่ไม่เคยมีใครได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของเสือผาดเลย ในขณะที่บุหลันชื่อในอดีตของเธอคือกำไล หญิงสาวที่เคยสดใส แต่เมื่อโตเป็นสาว เธอทำงานเป็นนักร้องในบาร์ที่เขาสมิง และมีความลับบางอย่างที่ไม่เคยบอกใคร ที่เขาสมิงทุกคนรู้จักเสือหาญหรือเฮียหาญเป็นอย่างดี เสือหาญคือคนที่ทำให้สันติ ไม้และกำไลเพื่อนรัก ต้องเจอกับชีวิตที่ยากลำบากเมื่อ10 ปีก่อน จนต้องแยกย้ายกันไปเติบโต แถมยังทำลายครอบครัวของพวกเขาอย่างไม่มีชิ้นดี จนตนเองได้เป็นใหญ่กลายเป็นเฮียหาญที่ใครๆต้องยอมจำนน แม้กระทั่งตำรวจยศใหญ่มากมาย และหนึ่งในนั้นคือทวี ลูกน้องที่เขาปลุกปั้นจนได้ขึ้นเป็นผู้กำกับ ด้านกระทิง ไม้และบุหลันต่างก็จำกันไม่ได้ เพราะทุกคนเปลี่ยนชื่อและแยกย้ายกันไปเติบโต ไม้ที่กลัวว่าคนจะจำเขาได้ เขาตัดสินใจใช้ชื่อว่า กล้า มาทำงานที่บาร์ของบุญนำในเมืองเขาสมิง จนเขาได้เจอกับบุหลัน ไม้และบุหลันจำกันไม่ได้ แต่ไม้ก็หลงรักบุหลันตั้งแต่แรกพบ ไม้คอยปกป้องบุหลันจากคนไม่ดี และคอยไปดูแลรับส่งบุหลันเสมอหลังเลิกงาน เพราะหวังว่าสักวันบุหลันจะมีใจให้เขาบ้าง แต่เขาก็ไม่เคยรู้เรื่องราวในชีวิตของบุหลันเลย ว่าตอนนี้เธอและปริกผู้เป็นแม่ อยู่ในการดูแลของเฮียหาน และทนอยู่ในบ้านหลังนั้นอย่างยากลำบาก จนเมื่อผู้กองกระทิงเข้ามารับตำแหน่งที่เขาสมิง กระทิงก็เกิดหลงรักบุหลันเช่นกัน ด้านบุหลันเองก็เหมือนจะมีใจให้เขา โดยที่ทั้งสามคนจำอดีตที่เคยเติบโตมาด้วยกันไม่ได้ ไม้ไม่พอใจกระทิงอย่างเห็นได้ชัดที่เขาเข้ามาสนใจบุหลันผู้หญิงที่เขารัก ส่วนจันทราหญิงสาวที่คอยอยู่ข้างๆไม้มาตลอดที่ซุ้มโจร ก็ชัดเจนกับหัวใจตนเองมากกว่าเธอชอบไม้และรักไม้แค่เพียงคนเดียว เธอพร้อมทำทุกอย่างเพื่อเขา แต่ฝันก็ดูจะสลายเมื่อบุหลันเข้ามาในชีวิตของไม้และทำให้เขาหลงรักเธอจนไม่เคยมองจันทราเกินน้องเลย การมาที่เขาสมิงของกระทิง แท้จริงแล้วเขามีเหตุและผลบางอย่าง นอกจากจะมาปราบปรามเสือผาดที่คอยปล้นคนรวยตามคำสั่งเบื้องบนแล้ว อีกเรื่องที่เขามาที่นี่ก็เพื่อหาทางจัดการเฮียหานคนที่เคยฆ่าพ่อแท้ๆของเขา กระทิงมาพร้อมอาคมคงกระพัน มีวิชาอาคมหนังเหนียว ไม่แพ้กับเสือผาด จอมโจรที่มีเป้าหมายจัดการเฮียหานก็มีวิชาอาคมไม่แพ้กัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดเฮียหานที่พยายามผลักดันตนเองขึ้นมาเป็นใหญ่และครอบครองเขาสมิงได้ ก็มีวิชาอาคมเหนือมากกว่ากระทิงและไม้ หานพร้อมที่จะจัดการคนที่ขวางทางเขา โดยมีก้อนเป็นลูกน้องที่พร้อมช่วยเขาทุกอย่าง เพราะเฮีย เคยช่วยชีวิตและเลี้ยงดูเขาไว้ ไม้นักบุญในคราบโจรกลายเป็นคู่ปรับกระทิง นักเลงในคราบมือปราบจากอดีตเพื่อนรักที่ต้องกลายมาเป็นศัตรูหัวใจ แต่สุดท้ายจุดหมายปลายทางเดียวกัน แต่แตกต่างเพียงจุดยืนและเรื่องของหัวใจที่สุดท้ายจะมีเพียงหนึ่งครอบครองหัวใจของบุหลัน นั่นจะลงเอยอย่างไร ติดตามชมละครเรื่องมือปราบมหาอุตม์ทางช่อง3